โปรไฟล์อลังการ เปิดวาร์ปไฮโซเฮาส์หลังตกเป็นข่าวลือเพื่อนแย่งแฟนเพื่อน เป็นประเด็นที่หลายๆคนจับตามองอย่างต่อเนื่องในตอนนี้สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างกวางเดอะเฟซกับไฮโซเฮาส์หนุ่มหล่อนอกวงการ ซึ่งเป็นอดีตแฟนของเพื่อนอย่างทับทิม-ภรัณยา ลาภอุดมสกุลสาวสวยจากเวทีการประกวดเดียวกัน โดยเมื่อวานที่ผ่านมา สี่ สิงหาคมในอินสตาแกรมของฝ่ายชายได้ออกมาโพสต์เคลียร์ประเด็นดังกล่าวว่า ผมขอชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ได้คบซ้อน ไม่ได้คุยทางชู้สาวกันมาก่อนที่เลิกกับทับทิมเป็นเรื่องส่วนตัวของผมกับทับทิมผมมีเหตุผลของผมที่เลิกครับ ส่วนเรื่องกวางเราคุยกันจริงจังตอนผมเลิกกับทับทิมแล้วเรารู้จักกันก่อนหน้านี้ เพราะกวางเป็นเพื่อนสนิทของพี่ที่สนิทกับผมและเราอยู่กลุ่มเทรดเดียวกัน เข้าใจว่าทุกคนอาจจะมองดูเร็วเกินไป แต่ทุกอย่างเป็นความจริงครับ ผมขอโทษหากเรื่องนี้ทำใครเดือดร้อนครับ ผมแค่ขอให้จบเรื่องนี้นะครับ ขอบคุณครับ